ชาวบ้านจากที่ไม่ยอมรับเลย
ครับ
จากครั้งแรกเป็นใครก็ไม่รู้แต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้าน
ครับ
มีพฤติกรรมว่าจะมาเอามาหลอกมาอะไรหรือเปล่า
ชาวบ้านก็ไม่ยอมรับ
จน ก็ไม่ยอมรับจนทำให้ดูอยู่ให้เห็น
ครับ
ว่าเป็นผู้ที่มาทำประโยชน์เพื่อชุมชนจริงๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมขอนำท่านผู้ชมมาที่อาสมบ้านแม่ลิดป่าแก่ที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับพระบัณฑิตอาสาผู้บริหารของมหาวิทยาลัยและก็นิสิตแกนนำชาวพุทธไปแล้ววันนี้เรามาคุยกับ ถือว่าเป็นผู้สูงวัยผู้สูงอายุเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในพื้นที่และก็อาจารย์ผู้ทำหน้าที่ในการประสานงานตั้งแต่เริ่มแรกจนกระทั่งปัจจุบันนี้แต่เดิมนั้นก็คือพระธรรมจาริกและก็ทำหน้าที่ประสานงานจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็คือเป็นพระบัณฑิตอาสาแล้วก็ทำหน้าที่ในการช่วยประสานการพร้อมทั้งอาจารย์ที่เป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องให้ทุกท่านแนะนำตัวนะครับเพราะว่าเป็นใครมั่งอันนี้ท่านอาจารย์ดร.พิสิทธิ์โคตรสุโพรองผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่
ครับ
ครับและก็ท่านอาจารย์ประเสริฐ
ครับ
ชัยพิกุลสิทธิ์
ประเสริฐชัยพิกุสิทธิ์
ครับ
อาจารย์ประเสริฐชัยพิกุลสิทธิ์
เป็น ครับ
ทำหน้าที่ประสานงานตั้งแต่เห็นว่าอาจารย์นี่เดินทางมาที่นี่
ครับ
ครับ
ตั้งแต่อายุ18เท่าไหร่นะ
ตอนนั้นอายุ 22 เป็นช่วงเวลาที่เข้ามากำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่
22 ปี
อาจารย์บอก
4 สังคมสงเคราะห์
อาจารย์บอกปีพศด้วยอาจารย์
ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
บอกปีพศ
ปีพ.ศ. 2509
509
509เข้ามาที่นี่
เท่าไหร่ 51 ปี
52 ปีครับ
52 ปีครับ
52 โอ้ย 52 ปี
ครับ
แล้วได้มาพบ
ครับ
ได้
แล้ว
ก็ที่เคยรู้จักกันก็คือพาเลโพ
ครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อพาเลโพ
พาลีโพ
ปาลีโพ
พาเลโพ
พาริโพ
ครับนามสกุล
ข้าเจ้าไพพฤกษ์
ขจรภัย
ขจรไพรพฤกษ์
ไพพฤกษ์ แล้ว
อีกคนหนึ่ง
อีกท่านหนึ่งชื่อ
ชื่อ
ชื่ออะไรนะ จะพูด
เกผู้เว
ตีภูเอ
เก ผู้เอ
ครับ
ผู้เก
นามสกุล
ตีภูเก
ครับ
นามสกุล
นามสกุล
วงคีรีสกุล
วงคีรีสกุลนะครับตีคีรี
วงคีรีสกุล
วงคีรีสกุล
สกุล ลุงนี้
นามสกุลเพราะจังเลย
อายุ 89 79นะครับลุงนั้น 85 ตอนที่ท่านอาจารย์ประเสริฐมา
นี่ 89แล้วนะ 85
มาเป็นพระบัณฑิตมาเป็นนิสิตปฏิบัติงานจากธรรมศาสตร์ปี 09 ได้มาพบคุณพ่อของคุณลุง
นิสิตปฏิบัติงาน ครับ ครับ
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน ตอนนั้นคุณลุงยังหนุ่มอยู่
ยังหนุ่ม
ยังหนุ่มอยู่
ตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่นะ
<laughs> ครับอาจารย์ประเสริฐเล่าต่อครับว่าตอนนั้นมากับใครมายังไงและมาเจอกลุ่มนี้ยังไงครับท่านอาจารย์ประเสริฐครับ
ครับ ผมเข้ามาฝึกงานนะฮะ จากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่ชั้นปีที่
ครับ อืม
4เทอมสุดท้าย แล้วก็ผ่านศูนย์พัฒนาสงเคราะห์ชาวเขา จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านแม่เหาะ
ครับ ที่นี่เลยใช่ไหม
มีเจ้าหน้าที่
บ้านแม่เหาะที่
ประจำ ซึ่งเป็นหน่วยพัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขา
ครับ
ตั้งอยู่ที่บ้าน แม่ลิดปากแก่เนี่ย
ครับ
อ๋อบ้านเดิมเลยอาจารย์ที่นี่
แล้วก็ มาพบกับผู้ใหญ่บ้านกับนี่เป็นบุตรชาย ของผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
นะฮะ ทราบว่าขณะนี้ บิดาเขาก็เสียชีวิตแล้ว
ครับ
นะฮะแล้ว ช่วงนั้นน่ะ ผมเข้ามาอยู่2 เดือนเต็มนะฝึกงาน
ครับ
ก็ สอบถามว่าหัวหน้าหน่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ เขาก็ยังจำได้
ครับ
คุณสุรพล กับคุณชัยสรร
ครับ
คุณชัยสรรได้เสียชีวิตแล้วแต่คุณสุรพลยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้อยู่ที่
ครับ
ปงแยง เขายังจำได้อยู่ครับนะฮะตั้งแต่ไม่เคยเจอกันเลยตั้งแต่
โอ้
2509
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอกันเลย
อาจารย์ที่โป่งแยงเชียงใหม่
เอาแล้วมาแล้วจำกันได้ไง
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
ที่โป่งแยงเชียงใหม่เนาะ
ครับที่โป่งแยงแต่
อาจารย์ไม่ได้พบกับคุณลุงนี้ตั้งแต่ปี209
ครับ หลังจากนั้นคือ คุณสุรพลยังปฏิบัติงานอยู่ที่นี่
ครับ
ทราบว่าประมาณสักปีหรือ2 ปีแกก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
อืม
แต่ คุณลุงนี่ พะเลโพกับผมกับคุณสุรพล คุณสุรพลเจอผมบ่อย
ครับ
แต่ เขาเรียกพระตีแล้วว่าคุณลุงพะเลโพนี่
ครับ
52 ปีไม่เคยเจอกัน
ไม่เคยเจอกันแล้วจำกันได้ยังไง
ครับ ก็คือผมมาเท้าความว่า สมัยหนึ่งผมเข้ามา
แต่แล้วไปอยู่กับ
แล้วก็เข้ามาแล้วก็มาถามชาวบ้านเนี่ยว่าลูกผู้ใหญ่บ้าน
ต่างกันว่าเอ๊ะ ถ้าอยู่เนี่ยจะไปเจอกับท่าน
นะฮะ คนเก่าเนี่ยยังอยู่ไหมเขาบอกอยู่เขาบอกอยู่ทางโน้นอ่ะ แล้วก็อายุมากแล้วก็หลังค่อมนิดหน่อย
ครับ
ครับ
ผมก็เลยถามเมื่อวานเนี่ยแล้วเขาจะมาไหมเขาบอกวันนี้มาแน่ นะฮะ
<laughs> ดีเจนกัน
ก็ถาม คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขาจะพามา
ครับ
ก็เลยมาพบกันนะครับแล้วก็นี่เป็น
อ๋อ ครับ
ลูกของน้องพ่อ
ครับ
ลูกพี่ลูกน้องเนาะ
ลูกพี่ลูกน้อง
เป็นลูกพี่ลูกน้องครับ
นะ
เหมือนเป็นเพื่อนกันเลยนะวัยโอ้แข็งแรงจังเลยเนาะ
ก็สองคนตอนนี้ก็อยู่กัน
ครับ แม่บ้านยังอยู่นะอาจารย์
ฮะ
แม่บ้านยังอยู่
ลูกยังอยู่ครบเนาะ
ครับ
ลูกยังอยู่ครบทุกคน
ครบแต่ว่าบ้านก็อยู่กัน
บ้านนี่กับอยู่ที่บ้านนี่อยู่สองเท่า
เขาบอกอยู่กันสองคน สองเท่า
อ๋ออยู่สองเท่าสองคนแต่
แต่งงานไปหมดแล้ว
อ๋ออยู่
ว่าลูกหลานก็แต่งงานกันไปอยู่ในบริเวณนี้นะครับ
อยู่บริเวณ ครับ
คือเหตุการณ์จริงๆตรงนี้ตอนอาจารย์มาทำนั้นยังเป็นของศูนย์
ศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขา
พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขา
ครับมีหน่วยตั้งอยู่ที่นี่
มีหน่วยตั้งอยู่ที่นี่
ครับ
ทราบว่าเวลานี้ก็ยังมี เจ้าหน้าที่หน่วย
ครับ
ซึ่งเขาเปลี่ยนใหม่เป็น
ครับ
ศูนย์ สงเคราะห์ราษฎรบนที่สูง
ครับ
นะบ้านปากแก่แม่ลิดหน่อยบ้านแม่ลิด
อ๋อครับ อาจารย์ครับและตรงนี้หลังจากนั้นมาเกี่ยวข้องกับโครงการพระธรรมจาริกและบัณฑิตอาสายังไงครับท่านอาจารย์
หลังจากนั้น ขณะนั้นก็มีโครงการ พระธรรมจาริกส่วนภูมิภาควัดศรีโสดา
ครับ ครับ
ซึ่งมี หน่วย พระธรรมจาริกก็ไปตั้งอาสมในหมู่บ้านต่างๆโดยมาก จะตั้งในหมู่บ้านที่หน่วยพัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาอยู่
ครับ
เช่นเดียวกันที่นี่ก็เหมือนกันเดิมเนี่ยเป็น
อ๋อ
อาสมพระธรรมจาริก นะฮะสังกัดอยู่ใน โครงการพระธรรมจาริกส่วนภูมิภาควัดศรีโสดา
ครับ
แต่ทราบว่าหลังจากนั้นเนี่ย พระได้ย้ายไปหรือ อย่างไรอันนั้นผมไม่ทราบแต่ว่า อาสมนี้ก็ว่างลงก็พอดีมีโครงการ
อาสมว่างลง
บัณฑิตพัฒนา
บัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขา
บัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาเนี่ยตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
ครับ ครับ
2543 ก็ได้ขยายตัว นะฮะไปหลายที่หลายแห่งก็ที่นี่ก็เป็นแห่งหนึ่งที่มา
อืม
สืบทอดสืบสานต่อ
ครับ
นะฮะที่เคยมีพระธรรมจาริกอยู่เก่า
ครับ อาจารย์ในยุคนั้นตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงทุกวันนี้อาจารย์ดูอย่างไรบ้างว่ามันมีความแตกต่างเปลี่ยนแปลงไปยังไง
อ๋อแตกต่างไปมากครับ สมัยนั้นคือ ผมเดินทางมาจาก ปากทางเนี่ยที่สะพานแม่ริดนะ
ครับ โอ้
เดินเข้ามาครับ
เดินมานะ
2 ชั่วโมงเสร็จ
2 ชั่วโมงปีนตามเขามาเรื่อย
เป็นทางเดิน ครับเดินเป็นทางเดินเท่านั้น
มีรถเข้ามาถึงหมู่บ้านนี้ไหมอาจารย์
ไม่ได้เลยครับรถเครื่องก็ยังเข้าไม่ได้เลยครับ
รถเครื่องก็ไม่มีเนาะ
ไม่มี
ไม่มีตามไม่
ต้องเดินอย่าง
บอกพัดเลย
เดินอย่างเดียว
เดียวครับ เกวียนก็ใช้ไม่ได้
เดิน
ครับ
ต้องเป็นทางเดิน
เกวียนก็ใช้ไม่ได้
นะเคยเดินหลงทาง
อ๋อเดินเท้าอย่างเดียว
เดินทางอย่างเดียว
<laughs> เดินหลงทาง
โอ
ครับ
ถึงเจ้าคณะจังหวัดยังหลงเลย
้
จากนี้ไปไม่เสียเรียนเดินทางอย่างเดียวไม่เสียเรียนนี่น่ะ
ครับเดินหลงทาง
เออ
แล้วก็สมัยนั้นก็ หมู่บ้านเนี่ยใช้ไม้เกี้ยเนาะ
เมื่อกี้
ไม้เกี้ยไม้เกี้ย
ใช้ไม้เกี้ย ไม่มีครับไฟฟ้าไม่มี
ไม้แกะคือ
ไม้ที่ทำเชื้อ
ไม้สนนะไม้สนที่เป็น
เอาไม้สน
เพลิงเชื้อเพลิง
เชื้อไฟ
ครับ
นะฮะใช้ไม้เกี้ยแล้วก็
อืม
คือไม่มีไฟฟ้า
ครับ
ครับ
นะไม่มีแล้วก็น้ำประปาก็เป็นน้ำรินจาก ท่อไม้ไผ่
น้ำประปาแบบนี้เอาไปกันเองเอาผ่าไม้แผ่มัน
นะฮะ แล้ว
ผ่าไม้ไผ่แล้วน้ำรินน้ำซึมจากเขามา
อ๋อเอาพาไม้ไผ่ต่อจ
มีบ่อน้ำครับมี
อ๋อ
ากบ่อน้ำ
บ่อน้ำ
ต่อจากบัวหน้านี่ไง
มีบ่อน้ำแล้วก็ไปตักไม่ก็
ก็กึมหน้าเสียแล้วก็ถ่าย
ครับ
ไปที่ลำห้วย
เสียลีแล้วสิ
อ๋อ
ผู้หญิงเนาะเมื่อกันนอนนี่เอากระบอกไม้ไผ่อะ
ครับ
ยาวๆไปตักน้ำใส่แล้ว
เอา สอบป้อสอบป้อนะ
โอ้แสดงว่าเขาไปตักน้ำจากลำธารขึ้นมา
ก็ ไว้ข้างหลัง
ไว้ทางหลังพื้น
อ๋อไป
แล้ว
แล้วก็เอา
ตักน้ำ
ก็เ
เชื่อไว้
ใส่กระบอกไม้ไผ่มา
อามาไว้บ้าน
อ๋อ
ในแต่ละบ้านจะมีท่อไม้ไผ่อันใหญ่
ครับ
หลายท่อเนาะ 4-5 ท่อ
เออ
สำหรับ ไปตักน้ำ
โอ
อ๋อก็คือแท้ นถังปัจจุบันนี้ว่าเถอะ
แทนถังเนาะ
ครับถังไม่ใช้กันโดยมาก
ครับ โอ้
จะใช้ เป็น ท่อไม้ไผ่
ครับ
ครับ
นะฮะนั่นแหละไปตักน้ำกัน
แล้ว แล้วอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดแล้ว เคยถามไหมว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็อยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
ที่นี่เหมือนกันละ
อยู่ที่นี่เลยตั้งแต่โบราณโบราณเลย
โบราณโบราณอะ
โอ้โห
พ่อนี่ก็เกิดที่นี่ก็ตายที่นี่ฮะ
พ่อก็เกิดที่นี่
อ๋อพ่อเกิดที่นี่
นี่ก็เกิดที่นี่ ฮะก็นี่ไม่ได้ไต่เตื้อหัวนี่
อืม
อืม <laughs> ยังบ่ตายด้วยยังจะอยู่อีกนาน
ก็หมู่บ้านนี้เป็น100 ปีขึ้นไปแล้ว
ครับ
ครับอายุยืนอากาศ
เพราะว่าอันนี้ก็ 80 กว่าแล้วพ่อเขาก็เกิดที่นี่
อาจารย์สังเกต เนาะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
นานแล้ว
เออถามนิดนึงพระองค์แรกที่เป็นพระธรรมจาริกมาอยู่ที่เนี่ย จำได้ไหม
จะได้
ชื่อพระอะไร
หรือเจ้าพระเจ้ามันจะได้ชื่อบ่ได้เจ้าไว้น่ะ
<laughs> ชื่อพระอะไร
เรียกตู้หยัง
ตัวเนี่ย
บ่ได้จะบ่ได้นั่นน่ะ
จำไม่ได้
เออที่จำได้แต่ว่ามีองค์แรกเนาะ
จำไม่ได้
โอ้แหละ
แล้วตอนที่ท่านมาครั้งแรกเนี่ยชาวบ้านพวกเราคิดยังไงกับท่าน คิดว่าท่านเป็นใครมาทำอะไรเงี้ยเคยสงสัยพฤติกรรมหรือว่าคิดว่าท่านมาทำอะไรก่อน
เขาก็จะคิดว่าเอามาอยู่ที่นี่เอา ขี้พุมันเป็นตัวใหญ่ดีๆมีผู้มีผีมันคันแรกนี่
อ่า
ผู้นี่มีเหมือนอ่ะนะไม่เสีย
อ่า อืม
เอ๊ะฮังคือพอคือพอถ้าว่าขึ้นมาอยู่ที่นี่
อ๋อแต่พุทธนี่มีอยู่ในแม่เสลียงเนาะ
ครับ
แถวนี้นับถือ
อย่าได้ ตู้มาอยู่นี่นะครับ
อ๋ออยาก
อ๋ออยากได้
ได้ตู้มาอยู่
อยากได้พระ
ครับ
ได้ตุ๊
อยาก
ครับอยากได้ตู้
มาอยู่
ได้พระใช่
อยากได้พระมา
ครับ
ใช่อยากได้
อยู่
ก็คือที่นี่พื้นเพเดิมเขาก็นับถือผีใช่ไหม
พระมาอยู่ นับถือผีฮะ
ครับ
ครับ
นับถือผี
นับถือผี
ครับ
แต่พอดีพุทธกับผีก็ไปด้วย
ครับ
ครับ
กันได้
อันนี้ก็จะไปขอ
<laughs> เลย
คือ
อ๋อขอ
ขอพระขอตุ๊มาอยู่ด้วย
ครับ
ตู้มาอยู่ครับ
สมัยผมเข้ามาอยู่เนี่ยจำได้ว่ายังไม่มีพระมานะฮะ
แล้วเป็นครับ ครับ
ชาวบ้านก็ทำพิธีเลี้ยงผี
ไม่มี
อ๋อ
อ๋อ
ยัง
ครับ
นับถือผีอย่างทุกอย่าง
ทำพิธีเรียกผีอยู่เดียว
ครับ
นะฮะทั้งผี
อย่าได้นี่ก็อย่าได้
ในหมู่บ้าน
ตู้กับพระมัน
ผีนา
อยู่นี่
ครับ
นะฮะผีไร่ผีนาเขาไปเลี้ย
ครับ
อ๋อ
งผีหลายชนิดนะ
แล้ว พอตุ๊มาอยู่เนี่ย ยิ่งตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะชาวบ้านเขาว่ายังไงว่าตุ๊มาอยู่ได้ช่วยอะไรชาวบ้านหรือชาวบ้านช่วยอะไรตุ๊บ้าง
โตะ อ่า ตอนนี้ตู้เดชมาอยู่นี้เป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านเขาว่ายังไงต้อนรับดีเนาะ ช่วยเหลือเนาะ
ครับครับ
อ๋อ
แล้วอาจารย์ครับ มันมีเชื่อมยังไงเพราะว่าหนึ่งพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาพอมาทำแล้วเนี่ยอาจารย์ได้สานต่อเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้อย่างไรบ้างครับอาจารย์
ผมจริงๆก็ไม่ได้มี หน้าที่เกี่ยวข้องแต่ทราบข่าวท่านเองว่า
ครับ
เมื่อมี พระที่เป็นพระธรรมจาริกเนี่ย ได้ออกจากที่นี่ไป นะอาสมพระธรรมจาริกมีมากครับ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยที่อดีตที่ผ่านมามีประมาณ200แห่ง
ครับ ครับ
200กว่าแห่ง
ทีนี้พระเนี่ย มีไม่พอ
ครับ
อาสมบางแห่งก็คือเนี่ยขาดพระมันจะ
ก็ล้างไปไม่มีพระ
เวลานี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ครับ
อืม
นะฮะ
ยังขาดแคลนเยอะอาจารย์
ทีนี้ก็ เมื่อโครงการพระ บัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาเนี่ย
ครับ
ทราบนะฮะเขาก็ โดยมาก ก็จะเป็นชาวเขาก็จะรู้แห่งรู้ที่นะฮะ
ครับ
อืม
ก็รู้ว่าที่ไหนเนี่ยมัน ขาดอยู่เขาก็จะ
เขาก็จะขอไป
ขั้นแรกเขาก็จะไปดูก่อนไปสำรวจ
ครับ
ดูว่ามันเหมาะสมไหมที่จะนั่น
อืม
พระเราจะไป แล้วมันจะทำงานลำบากไหมกับชาวบ้านนะฮะแต่ว่า
ครับ แล้วอยู่ได้ไหมทำได้ไหม
เมื่อเคยมีพระธรรมจาริกอยู่อันนี้ก็ ค่อนข้างจะเป็นที่แน่ใจว่า
ก็
เดินหน้าต่อไปได้
ความไว้ใจมีแล้วเนาะ
ครับ
นะฮะ
ก็คือถ้ามีพระไปแล้วก็
ภารกิจคล้ายๆกัน
ครับครับ
ความไว้ใจเขามีอยู่แล้วทำอยู่แล้ว
ครับครับ นะฮะ ก็มีบางแห่งเนี่ยเวลานี้ก็ยังเป็นอาสมร้าง
ครับ
นะฮะยังมีอีกเยอะ
อันที่จริงโครงการ
นะเพราะไม่มีพระ
พระธรรมจาริกกับบัณฑิตอาสามันก็เหมือนต่อยอดต่อไม้กัน
ครับ ต่อยอด
ครับครับ
<laughs> ส่งต่อกัน
ในช่วงที่ท่านอาจารย์ประเสริฐอยู่ก็เป็นผอ.ดูแลเรื่องของโครงการพระธรรมจาริกทางของกรมประชาสงเคราะห์
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ช่วยเหลือวัดศรีโสดา
ครับ
หลังจากนั้นมาโครงการพระธรรมจาริกที่พระน้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับพระน้อยลง
ก็พระธรรมจาริกบางส่วนก็มาทำ
ย้ายมาอยู่เป็น
ท่านเป็นบัณฑิตของเราด้วย
อ๋อ
<laughs>
ไง
มาเรียนเป็นนิสิต
ดินอาสาก็มี
เรียนเป็นนิสิตของมหา
ของมหาจุฬา
มี
จุฬาก็
พอจบแล้วก็อัปเกรดตัวเองขึ้น
อัปเกรดตัวเองขึ้นเป็นบัณฑิตอาสา
ครับครับ
ครับ
อันนี้คือของโครงการที่มันเกี่ยวข้องกัน
ครับคือพระส่วนใหญ่เนี่ยของโครงการธรรมจาริกเนี่ยเป็นพระที่กำลังเรียนอยู่
ครับ
ครับ
อ๋อครับ
ปริญญาตรี นะฮะ
อ๋อ
คือท่านก็เรียนต่อเนื่องโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่วัดศรีโสดาอยู่แล้ว
ครับ ครับครับครับนะฮะ
ครับ
พอเรียนจบม.6 ก็ต่อเข้าระดับปริญญาตรีต่อมหาจุฬาแต่ว่าการทำงานหน้าที่ของพระธรรมจาริกก็ยังทำต่อ
ครับ ครับครับเป็นอย่างนั้นครับ ครับ
พอได้สำเร็จการศึกษาแล้วก็อัพตัวเองขึ้นเป็น
ยังทำต่อ
บัณฑ
บัณฑิตอาสา
ฮะฮะ
ิตอาสาบาง
ให้
ส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็เป็นงั้นส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ครับ จริง
คือทุกท่านก็ยังคงอยู่
จริงน่าจะทำโครงการนี้ต่อเนื่องกันดูนะ
ครับ
ว่าโครงการพระธรรมจาริกของ กรมประชาสงเคราะห์เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับเดิมของกรมประชาสงเคราะห์
ซึ่งดูแลโดยศูนย์กลางใหญ่อยู่ที่
ครับ
วัดเบญจ
วัดเบญจมบพิตร
นะครับแล้วก็ศูนย์ภูมิภาคก็ย้ายมาที่วัดศรีโสดา
วัดศรีโสดาครับ
ครับ
โครงการนี้ก็เป็นโครงการหลักทางกรมประชาสงเคราะห์ที่ให้งบประมาณให้อะไรดูแล
ครับ
แล้วก็ส่วนพระบัณฑิตอาสาของเราก็อัปเกรดจากพระธรรมจาริกเข้ามาเนาะหลังจากที่เรียนจบไปก็มาทำงานร่วมกันถ้าเราได้ทำงานร่วมกันในลักษณะแบบนี้ก็คือแบบเครือข่ายกัน
ครับ ครับ ครับ
จะทำให้งาน มันไปด้วยกันแล้วทำให้มัน
อืม
พัฒนาไปในทิศทางที่ใกล้เคียงกัน
ครับ
ประมาณนั้น
เอาละครับอาจารย์มีเวลาจำกัดอาจารย์
ครับครับ
ครับผม
ฝากอะไรว่า
ครับครับ
พอมาเห็นการทำงานของพระบัณฑิตอาสาอย่างนี้แล้วเนี่ยมันสะท้อนความรู้สึกอย่างไรของอาจารย์ครับ
นะ
ความรู้สึกก็เป็นไปในทางที่ดีงามคิดว่า
ครับ
สิ่งแรกที่ คิดว่าเกิดประโยชน์อย่างยิ่งก็คือชาวบ้าน
อืม
ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้และ หมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ชาวบ้านได้รู้จัก ทำตัวให้ปฏิบัติตัวให้ อยู่ใน กรอบของศีลธรรมแล้วก็มีจิตใจที่ดีงาม
ครับ ครับ
อันนั้นเป็นพื้นฐานที่จะ มีชีวิตไม่ว่าจะเรื่องการประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การใช้ชีวิตประจำวันนะฮะมันก็คงจะดีขึ้นแน่นอน
ครับ
นะฮะดูถ้าดูภายนอก นะฮะเราดู สภาพของ คุณภาพชีวิต ผมเชื่อ แน่นอนว่าดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะฮะทั้งทางกายและทางใจ
ครับ ครับ
นะนั่นก็คิดว่า ส่วนหนึ่ง ที่มีพระนะฮะอดีตว่าเป็นพระธรรมจาริกปัจจุบันเป็นพระบัณฑิตอาสาก็มีส่วนช่วย ที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
นะฮะ แล้วก็ มีความมั่นคงยั่งยืนต่อไปผมคิดว่างั้นนะความรู้สึกก็เป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
สองท่านรู้สึกยังไง
คุณลุง พูดหน่อยนะรู้สึกยังไงตุ๊มาอยู่เป็นยังไงบ้าง
นะพูดเสียงดังๆ
พูดดังๆหน่อย
ตู้มาอยู่ในเป็นได้พ่องดีก็
แปลให้ฟังหน่อยแปลให้ฟังหน่อย
พระมาอยู่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สักครั้งเรื่องชั่วโมงที่เลยได้เลย สักครั้งเรื่องชั่วโมงที่เลยเอาเรื่องจะคิดว่า
<laughs>
ที่นี่นี่
เดี๋ยวลุงแปล
เดี๋ยวแปลให้เดี๋ยวแปลให้
แปลให้หน่อย
พูดภาษานั่นแหละ พูดภาษากะเหรี่ยงนั่นแหละ
ลุงตอบว่ายังไงรู้สึกยังไง
ว่า เดี๋ยวนี้ดีขึ้น
อ๋อเดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะครับ แล้วลุงเองล่ะ
ก็ดีใจผม
ดีใจนะแล้วครั้งแรกได้เจออาจารย์ประเสริฐรู้สึกยังไงไม่ได้เจอกันมา50 ปี
ไม่ได้เจอกัน
แล้วเห็นครั้งแรกจำได้ไหม จำไม่ได้
ไม่จำไม่ได้ไม่นึกว่า จำชื่อได้นะกัน
โอ้จะจำ
เออ
จำชื่อได้
ชื่อได้
จำ
จำชื่อได้นี่จะ
จำชื่อได้
ชื่อได้ จำนั่นไม่ได้
ต้องหาตัวน่ะ
อืม
ครับเอาละอาจารย์ก็ฝากมั่งสุดท้ายเนี่ยพอเห็นนี้เป็นไงบ้างอาจารย์
โอเคครับผม ครับ คือผมเห็นอย่างนี้นี่คือความยั่งยืน
ครับ
นะครับหลังจากที่มาแม้ว่าจะเป็น2 เดือนของอาจารย์แต่หลังจากนั้นอาจารย์ประเสริฐเนี่ยท่านทำกับโครงการพระธรรมจาริกจนทำให้เกิดศูนย์พระธรรมจาริกขึ้นมาที่นี่
ครับ
และพระธรรมจาริกเองก็ รับไม้ต่อจาก
พระบัณฑิตอาสา
ส่งไม้ต่อพระบัณฑิตอาสาก็คือพระธรรมจาริกอัปเกรดหรือว่าพัฒนามา
ครับ ครับ
ท่านมาทำงานที่ตรงนี้ชาวบ้านตรงนี้มีพื้นฐาน
ครับ
อยู่แล้ว แล้วก็มีความมั่นใจเชื่อในหลักการของพระพุทธศาสนา เมื่อพระสงฆ์มาอยู่เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจก็รู้สึกอบอุ่นเนาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ดีใจอยากจะได้
ดีใจครับ
มาอยู่มากๆเนาะ
อยู่เจนเจกันสุดเจนเลยแหละ
อยู่ประจำเลยเนาะ
ครับ
ไม่ให้ไปละ
ไม่ให้ไปแล้ว
โอเคไม่ให้ไปแล้วอาจารย์
<laughs> ครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์ประเสริฐครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีเวลาจำกัดครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเราก็ต้องเดินทางต่อพื้นที่ตรงนี้เรามาดูแล้วเห็นบรรยากาศแล้วนี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานของพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ส่งมาปฏิบัติหน้าที่ท่านมีเงินนิตยภัตเพียงแค่นิดหน่อยแต่เงินนิตยภัตนั้นท่านก็มอบให้กับ ชาวเขามาช่วยพัฒนาชาวเขาอย่างที่เราได้เห็นนี่นะครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานจากฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่ขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ